ตบมือจังหวะเดียวกัน ใครเป็นคนนับพร้อมกัน มีเฮด้วยมีเฮด้วยเอาไหมเอาไหมเอาไหม มีเฮด้วยแล้วสุดท้ายมีเฮด้วย เอาไหม
ศึกเล็กตัดเหล็กพญาแรด
โอเค ผ่าน หน้ากระดานหน้ากระดานนะเข้าแถวหน้ากระดานนะเดี๋ยวคุณทิ้งจะเรียกมาทีละคนนะ เรียกออกมาทีละคนเรียกมาทีละคน เอา ไอ้ตึงก่อน สองแผ่นดิน
ครับนี่ครับผมสองแผ่นดินศิษย์เอกชัยครับ ฝากติดตามวันที่5นะครับต่อยกับเพชรชาญชัยแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก31ครึ่งครับ
31ครึ่งนะ มาไอ้หมู
ครับผมหมูหิน Tingtour Muaythai ครับฝากติดตามวันที่5นะครับผมต่อยกับเด่นพันล้านสองไม่ในวันครับแก้มือครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ใครแก้มือเราชนะเข้ามาไหมเหรอ
ผมชนะเข้ามา เด่นพันล้านขอแก้มือครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
48ครับ
โอเค ผ่านไป ลูแป้ง
สวัสดีครับผมลูแปงมอสทะเลมวยไทยครับต่อยกับลูกกอกช5พยัคฆ์มวยไทยครับ เขาขอแก้มือครับ
เฮ้ยเคยชนะเหรอ
ผมชนะมา
ที่ไหน
ที่ระยองครับ
ระยองเหรออ๋อแก้มือ โอเคโอเค มาเฮ้ย อันนี้ต่อยใครเนี่ย
สวัสดีครับผมเพชรทองลูกตะคี ฝากเชียร์วันที่5 ธันวาคมด้วยครับ
ต่อยใคร
ต่อยกับจอมยุทธภูลูกบีเอ็มครับ
ฮะ
ต่อยกับจอมยุทธภูลูกบีเอ็ม
มาเฮ้ย
สวัสดีครับผมมังกรทองจูน้องสมาคมได้ครับ วันนี้5ต่อยกับมาใหม่ศิษย์อาจารย์ต่ายครับฝากเชียร์ด้วยครับ
เคยต่อยกันมายัง
เคยแล้วครั้งหนึ่งครับชนะน็อกครับ
ชนะน็อกซ้อมดีๆนะ
ครับ
มาลิงลม เฮ้ย
ที่ท่าไม้ครับ
ลิงลมว่าไง
วันที่5ต่อยกับ <laughs> วันที่5ต่อยกับจิงลี่สถานปีกไม้ครับ ขอเป็นกำลังใจด้วยครับ
เคยต่อยกันมายัง
ยังครับเคยให้ประกบอย่างเดียวครับ
ยังไม่เคยต่อยนะ
ยังครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
32ครับ
ช่างนะ
ช่างครับ
ร่างกายเป็นไง
ก็ตอนนี้ 70%ครับ
จิงลี่เขาเก่งนะ เก่งไหม
เก่งครับ
เขาเก่งนะซ้อมดีๆนะ อ้าวฝากติดตามฝากตามยืนเข้าแถวแล้วก็หวัดดีพร้อมกันเฮ้ยเพชรแล้ว มาแล้วอ้าว แล้วก็บอกว่าสามารถพยัคฆ์อรุณ เดี๋ยวเข้าแถวกันเข้าแถวแล้ว อ้าว เออ ตบตบตบ เอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้หมูเอาผ้าออก ผ้าออกเดี๋ยวมันตบมือไม่ดังเดี๋ยว เออ ตบไม่ดังตบไม่ดัง ตบไม่ดังตบไม่ดัง แล้วเดี๋ยวไปเข้ากระสอบแล้ว เออ เออบอกพวกหน่อย เอาแล้วอ้าวหมูแล้วดิ ยุงกัดนี่ โอ้ดูดิถอดผ้ายังช้าเลยวะ เร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว เตรียมตัวเร็วเตรียมตัวกัน เตรียมตัวกันแล้ว เอาเร็ว เออเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวเอาเร็ว เฮ้ยไม่พร้อมว่ะไม่พร้อมไม่พร้อมมาใหม่ดิ ไม่พร้อมเลย เอาหันหน้ามาทางพี่หมอแล้ว ให้พร้อมหน่อย ให้พร้อมนะให้พร้อมนะ เร็ว ไอ้ตึง ให้พร้อมนะ เตรียมตัว โอเค
ไอ้พวกนี้ หกคนนี่นะ มีคนเดียวแพ้ไม่เป็นไร ไอ้ห้าคนนี่แพ้มึงเอาไป1,000หมด ถ้าชนะจ่ายเต็ม
หัวหน้าสั่งแล้ว
บอกแล้วนะ
หัวหน้าสั่งแล้ว